วันนี้ยายแอดจะมาแกงป่าเจแล้วเนี่ย มีขนุนจ้ะ มีขนุน มะเขือเทศ อันนี้ต้นหอม เอ้ยต้นกระเทียมที่ยายแอดเก็บมาเด้อ เนี่ยแอดจะมาแกง แอดต้มน้ำเดือดแล้วเด้อเพื่อนๆนะ แล้วก็จะเทเนี่ย เทอันนี้ลงไป เทขนุนลงไปเด้อเพื่อนๆ นี่ ทำเป็นเจนะเพื่อนๆทำเป็นเจไหม ทำเป็นเจเนาะคือแกงเจ ยายไม่ได้แกง ใส่เกลือเปล่าๆจ้ะเพื่อนๆเพื่อนเขากินอันนั้นไม่ได้ ยายก็เลยจะ แกงแค่นี้เด้อเพื่อนๆมีมะเขือเทศแล้วก็มีขนุนจ้ะ ปกติแล้วถ้าบ้านเราก็ต้องใส่เนื้อหมูเนาะ ตอนนี้ยายแอดแกงเป็นแบบเจนะท่านเพื่อนๆ เนาะ ยายใส่เกลือไปจะเปล่าเลยนะ ใส่เกลือ ยายใส่เกลือเด้อเพื่อนๆ นี่ไม่ใช่ผงชูรสนะเกลือ ใส่เกลือลงไปแค่นั้นแหละไม่มีอะไรผสม เพราะจะแกงไปให้เพื่อนเขากินจ้ะแกงแบบเจนะเพื่อนๆ นี่นะเจ แกงขนุนเจใส่ต้นกระเทียมใส่ใบกระเทียมต้นกระเทียมนั่นแหละอันเดียวกันนะเพื่อนๆ ทำงานเสร็จแล้วก็มาแกง เอาไปให้เพื่อนจ้ะ คือแบ่งกันกินนะจ๊ะเขาก็ ทำร้านไทยก็ทำคนเดียวนะเหมือนยายแอดทำคนเดียว คืออยู่ที่นี่คือจ้างคนแล้วมันก็ไม่ได้อะไร มันต้องเสียภาษีเยอะอะจ้ะ เพราะเพื่อนคนนี้เขาขายของไทย ขายของไทยค่ะ คือที่นี่ถ้าทำเอาเองได้ก็ดีจ้ะ ร้านเล็กๆ ไม่ใช่ว่าจะเปิดร้านใหญ่โตเหมือนบ้านเรา ทีนี้ถ้าขายดีหรืออะไรดีร้านเล็กๆ ก็มีเงินจ้า ส่งไป เด็ด แกงขนุน แกงป่า ใส่ต้นกระเทียมจ้า ชีส ก็ใส่ต้นกระเทียมเลยนะ ใส่ต้นกระเทียมเยอะหน่อยเพื่อน หมดเราก็ไปเก็บใหม่ของฟรี ของฟรี หมดเราไปเก็บใหม่นะจ๊ะ แกง ขนุนใส่ใบกระเทียมป่าจ้า แกงป่า แกงป่าเนี่ยจ้ะเพื่อนๆวันนี้ก็อร่อยดิ ใบกระเทียมมันมีรสชาติของมัน มันไม่มีหัวหรอกแต่มันจะเป็นแบบอะไรอ่ะมันอยู่ลึกๆของมันอ่ะ ถึงเวลามันจะขึ้นมาเองจ้ะไม่ได้งัดหัวมันมากินจ้ะ เห็นปะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดแล้วก็ใช้ได้ เห็นปะเพื่อนๆเต็มหม้อเลย เห็นไหม แค่นี้ก็อร่อยได้เห็นไหม เห็นไหม แกงป่า เนี่ยเพื่อน อร่อย แค่นี้ก็อร่อยได้ดิ ต้องอะไรนักหนาเลยเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเนี่ย กับขนุนกับมะเขือเทศเนี่ย แกงป่าถ้าเป็นบ้านเราก็แกงขนุนเราก็ใส่กระดูกหมูใช่ไหมแต่นี่ก็ไอ้แกงเจอะแกงแบบเจอะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อน ร้อนๆกับข้าวสวย ข้าวสวยร้อนๆแอดหุงกัน เดือดแล้วก็เยเย เยเย มีทุกอย่าง นี่ แกงป่าขนุนใส่กระเทียมก็เสร็จแล้วจ้ะ เห็นบ่ อร่อยเวอร์ทีเนี้ย แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆ กินกับข้าวร้อนๆ ด้วย กินกับข้าวร้อนๆ แกงขนุนใส่ใบกระเทียม ใส่ต้นกระเทียมจ้ะ มะเขือเทศสามอย่าง เนี่ย ถ้าเราไม่กินเจเราก็ใส่กระดูกหมูเข้าไป แต่เรากินเจเราก็แกงใส่แต่ผักพวกเนี้ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย อร่อยเวอร์ แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วจ้ะ เห็นป่ะ อร่อยแล้วจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้ะ